สวัสดีครับ มาพบกับช่อง Hobby Bugong Channel นะครับ ในรายการ Hobby Bugong Unboxing นะครับ เราจะมาเปิดชุดThe Lord of the Ring ตามหาแหวนกัน มาดูซินะครับว่าผมจะได้แหวนฟอยแหวนไม่ฟอยหรือแหวนเอกธรรมรงค์หรือไม่ได้เฮียอะไรเลยนะครับ มาเรามาดูกันอาจจะ unboxing 2บล็อกนะครับ แต่ไม่แน่ถ้าเกิดมันยังไม่หายมันเราอาจจะมีบล็อกที่ 3ปะเรามาดูกัน ระหว่างที่ตัดฉับไปเราก็ไปตัดซองแล้วนะครับเพื่อความรวดเร็ว มันจะเป็นยังไงวะผมยังไม่ได้ดูเหมือนกัน น่าจะเป็น 3 ใบใช่ไหมแล้วก็ถ้าเป็นใบนี้จะเป็นแหวนก็จะใบนี้ common 4ใบ นะครับ uncom 2ใบ land rare ใบแรก ซาก้า ที่2เอาดาบแกนดาบนะครับ อันนี้จะ commander อันนี้นี่แกโหนี่มันอะไรเนี่ยนี่มันแกนดับรัวๆเลยไอ้นี่ Ring Showcase Helm's Deep ไอ้นี่มัน อะไรนะ topper อ่ะคือเรา topper นะครับ อันนี้อ๋อ showcase scene card อันนี้ scene card foil แล้วก็โฟรโด ไอ้นี่ใบที่มันแถมเนี่ย bundle เจ็บจังวะ ไม่ ผมมาก็โดนใบแถม bundle ซะแล้ว ใช่ไหม ไม่ใช่ ครับ uncom 2ใบ land เอ๊ะนี่มัน rare เหรอ หรือผมจำสลับเป็น mythic ไม่รู้ จะ ให้ปลูกต้นบอนไซไปไหนครับ แหวน showcase อะไรเนี่ย Castle Ardenvale มาจะครบแล้ว มาสล็อตสุดท้าย ไม่ใช่ search foil Scene card นะครับ มันปินไม่ค่อยคมเลยแฮะ เหงาจังเลย ปั๊บ ชึบ ไม่ใช่ common uncom 2ใบ land mythic rare Commander นัสกูมาแล้วนัสกู อุ๊ย นี่มันเกตเฮนนี่นะ ลืมลุ้นเลย เลโกลัส uncom ไม่ใช่ search foil ปิ๊ปปิ้น ทำไมมันดูโหดจังเลยรูปนี้3ซองผ่านไป เงียบเงียบ spoil หน่อย เฮ้ย ลืมสล็อต4 rare บัลล็อก Ranger Blackgate Stone Cloudstone Curio เดี๋ยวนี้โอเคโอเคเลยสล็อตนี้ มันรอดเยอะเหมือนกันเว้ย นะสล็อตสุดท้ายไม่ใช่เปิดฟอยอะไรเนี่ยอ๋อ Legendary Land ดำ ป๊าบซองถัดไปเอาเหนียวเหนียวเหนียว ยังไม่มีอะไรฮือฮาเท่าไหร่เลยแหวนมาสิลูกไม่ใช่ แลแกนดาฟ แหวนลงใต้ Assemble N นาสกู2ใบแล้วจะเป็น อ๋อใช่สล็อตนี้มันจะสุ่มระหว่างแล Ring Showcase กับ Topper นะครับ คอม อ้าวไม่ต้องหาใน pre-release ในนี้ก็ออกเหรอตายขาดทุนว่ะเพราะเดี๋ยวเปิดใน pre-release ก็ได้ The Shine Land โห Land Full Art 2ใบละ งึบงึบใช่ไหม ไม่ใช่ Land นะครับ Door of Durin ค่าหน้าสูงอะไรเนี่ยเซารอนเฮ้ยเซารอนหน้ากล่องดีกว่า น่าจะใช่เซารอนหน้ากล่องนะครับแหวนโฟโด ไม่ใช่ Topper นี่ก็โฟโดครับ อันนี้ mythic อะไรวะเนี่ยไล่เยอะเหลือเกิน เห็นแล้วก็สล็อตสุดท้ายอารากอน ฟูดนะครับไม่มีแต่ฟูดหน้าแรกหน้าหลังอะไรบ้างเนี่ย โอเค จะครึ่งทางแล้วเงียบกิ๊บ ไม่ใช่ อ้าวเซารอนเซารอนรัวๆเลย เฮ้แมงมุมนะครับ <coughs> เลโกลัส แหวนทอมบอมบดี อันคอม สมิโก เดี๋ยว topper เราไว้ที่หลังสุด แวบ อุ๊ยลืม โอเคไอ้มันจะพีคมาก ถ้าเกิดลืมแล้วออกมาเป็น ถ้าเกิดลืมแล้วลั่นออกมาเป็นแหวนเนี่ย Legendary Instant ใบแรกของ Magic นะครับใบนี้ Commander แกนดาฟกิมลีลืมสล็อตนี้อีกแล้วแกนดาฟ The White Scene Card แน่นอน Extend แบบนี้ ดีกับ scene card อีกใบ Pre-release อีกละ ครับ Pre-release 2ใบละ ใช่ไหม Pre-release 2ใบแล้ว ไปต่อต่อต่อฮึบ ไม่ใช่ คอม land rare rare Mithril Coat Eye of Moria เอ็น นี่ นี่เปิด กล่อง CB หรือกล่อง Pre-release วะเนี่ย ได้ใบต่อ Pre-release มาละ3ใบนะครับ ไม่ใช่ search foil แกนดับอันนี้หน้ากล่อง หรือไม่ก็ตัวรองเนี่ยแหละ เงียบ หนึ่งสองฮึบ ไม่ใช่ ring เหมือนกันนะครับ แต่เป็น slip on the ring ไม่ใช่ Sol Ring หมู แซมไวส์ มันตัดเบี้ยวหมดแล้วเนี่ย โฟโด ทำไมมาจากตัว commander ล่ะเนี่ย จะหมดแล้วกล่องแรก เหงาจริงจัง ไม่มี สปีโก้ โอลัม ซาโดสเปียนี่ใบเล่นแน่นอน ฮึบ อะไรวะเนี่ย นี่มัน Legendary Land 3ใบแล้วนะ บล็อกนี้ เดี๋ยวมาดูสรุปอีกที อุ้ย ตายละลั่น หมดแล้วอดลุ้นแหวนแล้ว ตุยไป1บล็อก บอก ฮึบ search foil ไหมไม่ search มารีวิวกันสล็อตสุดท้าย ใช่ไหมน่าจะมีฮือฮาก็ land
ต่ำลงไป
full art 3ใบ Legendary Land Mythic
ต่ำลง
มี mythic ไหมเนี่ย
เอามือต่ำลงไป
อันนี้สล็อตอะไรนะ Showcase น่าจะครึ่งครึ่งได้ เออครึ่งครึ่งพอดีมี showcase ครึ่งหนึ่งนะครับ ไอเป็น topper เลยนะ Relic and Realm and Relic เออแล้วก็เป็น showcase ที่นี่ เนาะน่าจะประมาณนี้นะครับบล็อกแรกปากเก็บของแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวลืม topper จะเป็นฟอยล์นะครับจะเป็นไอ้พวกนี้ฟอยล์ ด้านไหนวะเนี่ยด้านนี้มั้ง ปึ๊บ โอเคใช่ ยืมหน่อยลูกฟ้าบ เอาหัวแหลมๆมา อะไรวะเนี่ย ไม่มีหัว Thorn of Amethyst นะครับก็ไม่แย่แต่มัน reprint มาเยอะแล้วเดี๋ยวเรามาดูบล็อกต่อไปกันนะมาต่อบล็อกที่2กันนะครับผมแอบไปตัดมันแล้วเมื่อกี้ โอ้บล็อกตะกี้แม่งเกลือจัดๆ mythic น้อย มากๆมาดูกันนะครับบล็อกนี้จะมีอะไรฮือฮาไหม Land แร่ Force Anew น่าจะเล่นได้นะครับ เซารอน กอลัม นาสกูอ้าวลืมสล็อตนี้แล้ว <coughs> foil uncom ฮึบ โชค scene card แล้วก็ food ไปแล้วบล็อกตองแรก1 2ใช่ไหมไม่ใช่ เหงาจัด แร่อีกแล้ว แร่ลัวๆอะฮือ เป็น M Cavern of Souls โอเค Cavern of Souls โอเคเลย พีรีใบพีรีอีกแล้ว ไม่ double rainbow ด้วย ซ้ำ เหมือนความหวังจะรู้สล็อตนี้นะครับ ที่เหลือดูสิ้นหวังไงไม่รู้ ไม่ใช่ แร่ รีเวนเดลอ๋อ land legendary ชุดนี้ ปิปปิ้น ฮึบ ไม่ใช่ เหงาจัด M โอ้โห ตัวนี้ เฮ้ย เอาจริงดิ ครับพี่ ไม่ใช่ใหม่ตัวสล็อตสุดท้ายนะ ฟาลาเมีย แบท จะครบแล้วเว้ยกูแต่กูสั่ง bundle ทำไมเนี่ยจะครบแล้วเว้ยกูสั่ง bundle ทำไม ริเวนเดลซ้ำ จะครบ อะไรนะ rare มี5แบบใช่ไหมจะครบแล้วขาดดำมั้งไม่ใช่ดำมีแล้ว น่าจะขาดแดง ไม่ใช่ ว้าโอเคนี่น่าจะไปเล่นนะครับใน Modern Ranger แฮมไวส์บอมบ์ดีอีกแล้ว เห็น อารากอนก้นก้นตัวหน้ากล่องไม่จะครบแล้วโว้ย ตัว commander จะครบแล้ว ฮึบ ไม่ใช่ เหงาจังเลย นี่คือเงา คอเฮเว่น ครับ เหงาจัดนี่น่าจะไปเล่นอีกใบนะครับ ครึ่งทางแล้วเว้ย ไม่ใช่ขอแหวนสักวงสิวะ โฟโด เห็นขอบลิงนี่รู้สึกไม่ดีเลยแม่ง มันต้องเป็นขอบไอ้ เฮ้ย อ๋อคิดเอง ขอบลิงนี่แม่ง ขอบลิงนี่แม่งไม่มีลุ้นเลย ถ้าจะลุ้นสล็อตก็มีสล็อตนี้ลุ้น search foil กับ common ใบที่4ลุ้นแหวน อารากอน ดออีกแล้ว ฮึบ Reflecting Pool โอเคอยู่ เอานัสกูฟอยเอาอยู่สล็อตนี้แล้วเนี่ย full art scene card น่าจะใช่1 2ไม่ใช่ เงาจัด นี่คือเงา หัวเซาลอน วิลื่น ครับจะครบแล้วครับใบ foil pre-release กูมันต้องเล่น pre กูก็จะครบได้สุดยอดเลย ซารุมาน ขอบแหวนวิชคิง ขอบแหวน ขอบแหวนที่ทรมานใจเหลือเกิน โอกาสรอดน้อยมาก 1 2ไม่ใช่ จืดจังเลยเอ็มเมาส์ดูมนะครับเอาเมาส์ดูวัดฟอยมาสิว่าจะได้ครบ อ้าวออกแล้ว The One Ring แต่ไม่ใช่อันนี้ โอเคยังได้ The One Ring ออกแล้วแต่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ no ทำไมทำกับฉันแบบนี้ Gemstone Cavern หูบล็อกนี้ topper โคตรดีเลย land top 3หมดเลยอ่ะ Cavern of Souls Gemstone Cavern แล้วก็ Reflecting Pool โอ้บล็อกดีมาก <laughs> ครับแม่งซ้ำกันมีจะซ้ำอีกเหรอ ไม่ใช่อะไรวะเนี่ยซารุมาน ตัวหน้ากล่องจะครบแล้ว ง่ายจัง ซองสุดท้ายผม spoil ข้างๆเองไม่เห็นมีอะไรเลย spoil ข้างๆดึงมาแล้วไม่มีจบแล้วแหวนฉันได้มาหนึ่งแหวนนะครับแต่ไม่ใช่ใบนี้ เลโกลัสฟอร์ดอนิวซารอน โฟโดอย่างเยอะเลย นี่ไงโบมาสเตอร์ได้ละ ใบเล่นได้แน่นอนนะครับ ทั้งใน ETH ทั้งในนี่ อะไรวะ โอ้โหทีโฟก ทำไมมันเงียบกริบ topper ฟ้าบขอชิดๆหน่อย Ensnaring Bridge แง่เลยว่ะ เป๊ะจำรูปได้ Ensnaring Bridge แง่เลย เฮ้ย เรายังไม่หายคันเดี๋ยวผมเสกมาอีกบล็อกนึงก่อนครับเราจะลุยกันต่ออย่างไม่หยุดยั้งลุ้นหวยกันต่อไป <coughs> search foil หรือแหวนสักใบน่ะ ไม่ใช่ วิลัน โหฟ้าล้วนเลยเว้ยเฮ้ย นัสกู โมโรเมีย ไอ้เหี้ยลั่นแล้วติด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  เห็นขอบลิงแล้วแม่งไม่ได้ลุ้นอะไรเลย แร่ แมงมุมอีกแล้วเยอะเหลือเกิน โอโซลิด อ๋อซีนการ์ด <coughs> อึ้งไว้แป๊บหนึ่งซาลูมาลูกนี้ <coughs> จำไม่ได้มันอยู่ตรงไหน สองเอาละครับฮึบ common ไปไวๆเลย rare เฮโอวีนมิสติลโค้ดนี่ก็จะสีแล้ว เฮโอวีนเหมือนกันไอ้นี่ commander โฟโด คาเบลคอฟเฟอร์ แหวน เดชายซ้ำ ไม่ใช่ มันจบแล้วครับนาย บารันดอร์ ขอบฉันละเกลียดขอบแหวนจริงๆอ๋อลูกสวยเว้ยสไปโอ้นี่มันอะไรนะ มีดฮุกของสีแดง <coughs> ฮึบฮึบ ไม่ใช่ แลน เฮ้ย search foil search foil วะเอาวะเอาวะเอาวะไปไหนวะไปไหนวะ search foil วะ อย่ามีมายาก็ยังโอเค search foil ออกแล้วเว้ยเย้ search foil ยาวิวายาอ๋อมันมีทั้งยาวิวายาทั้งเออบอกเลยนี่หว่าชุดนี้ โอเคละ3ซองได้ search foil มาเขามามั่งละ ขอซองหน่อยขอซองหน่อย แร่ บล็อก ไมออกโมเรีย จ้างจะครบแล้วโว้ยใบฟอยพีรีลีสมันไปลอยต่างหาก เซารอน ไม่ใช่ย่าย่า ย่าย่าย่า เซารอนฟอยกับไม่ฟอยครับพี่ บัลล็อกครับ เดี๋ยวผมจะพักใส่ซองใส่สลิปแป๊บหนึ่ง นี่เสิร์ชฟอย สวยสวย ไม่ใช่ search foil ไปแล้วเลยลุ้นแหวนนะครับขอแหวนสักวง แต่บล็อกนี้ก็โอเคแล้วล่ะได้ search foil นะครับ search foil ออกยาก โห topper เงียบกริบเลยเว้ย เดโกลัสถูก ไม่อ่านไอ้พวกแหวนเนี่ยถ้าไม่อ่านชื่อเนี่ยไม่รู้จริงใบไหน รูปแม่งดูไม่ออกเลย Mythic น้อยจังเลย แรเนี่ย Call of the Ring มาแล้วอีกเท่าไหร่อีก3ซองเอาแหวนมาหน่อยดิ Horizon Canopy นก ครับ ไม่ต้องให้มาเฮียสล็อตนี้มันเจ็บจังเลยวะแม่ง ไม่ใช่ แร่ โอ้โหปลาหมึกยักษ์ แกนดาบขาว Ensnaring Bridge จำได้เลยจำหัวได้ กิมลี่ ฮึบ ไม่ใช่อะไรวะเนี่ย จะหมดแล้วไวจังเลย แร่ แหวนลงใต้กิมลีฮึบขอบแหวนจบไม่ต้องลุ้นวิลัน Commander เยอะแยะซองสุดท้าย มันจบแล้วครับนาย มันจบแล้วไม่ได้ อ๋อได้มีทุกไม่ใบมีทุกแดงตัดเบี้ยวต่างหาก โอ้โหเดี๋ยวชายอาร์ตนี้ไม่คุ้นเลย เขียวแดง กิมลีบัว จบแล้วครับ บล็อกนี้อ้อ topper ลืม topper ตลอดเว เงียบ อะไรดีไปไหนยังแพงๆอีกวะ แดงเหรอแดงมีหัว ไอ้นั่นน่ะไอ้ที่มันเป็น land legendary ของคามิคาวะเฮมดีฟเนี่ยชินกะ นะครับจบแล้วนะครับบล็อกนี้ สรุป เท่านี้แหละ search foil 3บล็อกออกใบหนึ่ง
ดูหน่อยด้วยดูหน่อยดิ
ไม่มีแหวน คุณมาจากไหนเนี่ย
เพิ่งมาไง
อันเนี้ยยามิมายะยาวิมายะ
ว้าว โอเคเสร็จแล้วกลับบ้าน
เอาจริง ฮะเฮ้ยเดี๋ยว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 เอาให้ผู้ชมดูก่อน คือไม่มีคือถ้าไม่นับเสิร์ชฟอยล์บล็อกนี้ไม่มีมะเขือเลยเนี่ย โอ้ยที่ topper ก็เจ็บ
แล้วมีมะระป่ะ
ฮะมีแต่มะนาวครับ
ครับ
ครับ ไปครับก็จบแล้วนะครับ กับ unboxing ของเราถึงแม้เราจะไม่ได้แหวนนะครับ แต่เราได้เอ็นวิบวับมาตัวหนึ่งได้ The One Ring มาหนึ่งนะครับ แต่นั่นแหละใบธรรมดาครับผมก็จบไปแล้วครับกับการล่าแหวน ก็เป็นการพิสูจน์ให้ได้ว่าอะไรนะณตอนนี้มันยังไม่ออกสำหรับ3บล็อกนี้ ที่หายไปจากสารระบบ3หายไปจากสารระบบ3บล็อกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวใครอยากลุ้นก็ติดตามได้ที่ทางตามร้าน WPN นะครับ แถวบ้านท่านหรือร้านอาจจะร้านขายทั่วไปก็น่าจะมีขายกันรีบซื้อนะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่ามีคนตามหาความฝันของผมเยอะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ